ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจะได้กลับไปเจอหน้าครอบครัวแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าการติดเชื้อครั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผมก็ได้นะครับ
ตอนแรกก็รู้สึกกลัวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัว ยังไงครับ พอได้มาอยู่แล้วก็รู้สึกอุ่นใจครับ
คือที่นี่จะมีอาหารให้3มื้อครับ เช้ากลางวันเย็น แล้วก็จะมีห้องนอนห้องละ2คนนะครับ นอนกับเพื่อนหรือว่าไปสุ่มเอานะครับ ตอนทุกเช้าตอน9โมงนะครับ จะต้องวัดความดันแล้วก็ค่าออกซิเจนนะครับ ให้คุณหมอ และบางทีคุณหมอก็จะมีวิดีโอคอลมานะครับ
สำหรับผู้ที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของเรานะคะ ผู้ที่ไม่มีอาการก็จะกักตัวจนครบ 14 วัน ก็จะสามารถกลับบ้านได้ แต่สำหรับผู้ที่มีอาการนะคะ ก็อาจจะต้องมีอยู่ในข้อพิจารณาของแพทย์ว่ามีความพร้อมที่จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนของการที่จะเตรียมกลับบ้านเนี่ย แพทย์จะประเมินอาการ แล้วเมื่อมีความพร้อมกลับบ้าน ก็จะมีการแจ้งวันและก็เวลานะคะที่จะกลับบ้านได้ก่อนล่วงหน้า 1 วันนะคะ ซึ่งเราจะมีคลิปวิดีโอนะคะเพื่อที่จะอธิบายขั้นตอนการเตรียมตัวการเก็บสัมภาระเพื่อที่จะทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัวหรือของโรงพยาบาลเอง ในวันที่น้องจะได้กลับบ้านหรือทุกคนจะได้กลับบ้าน เราก็จะมีการ แนะนำให้คำแนะนำและเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะข้าวของที่น้องเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะกลับบ้าน ก็จะต้องถูกนำไปวางในจุดหนึ่งเพื่อที่จะทำความสะอาดให้มั่นใจว่าจะไม่มีเชื้อนะคะไม่มีเชื้อโรคติดกลับไปด้วย แล้วสำหรับตัวน้องเองน้องก็จะต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็สวมเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ นะคะ แล้วก็ไปยังจุดที่จะรับเอกสารเป็นคำแนะนำตัวเอกสารใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็เอกสารสำคัญอื่นๆ พร้อมกับยาประจำตัวที่แพทย์จะให้กลับไปทานที่บ้าน คิดว่าทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ก็จะทำให้น้องนะคะ และทุกๆคนนะคะที่มาพักรักษาตัวที่นี่มีความพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะ ในครอบครัวนะคะ ในสถานที่ทำงานของเราเองค่ะ
ขอให้ประชาชนทั่วไปมั่นใจได้ว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลจนครบ 14 วันแล้วกลับไปสู่ชุมชน จะมีชีวิตที่ปกติสุขและสามารถดำรงชีวิตกับพวกท่านได้อย่างปกติเช่นเมื่อก่อน ขอเพียงแค่ปฏิบัติตามคำแนะนำที่เราได้แนะนำไว้ และปฏิบัติตามสิ่งที่ประชาชนทั่วไปพึงกระทำใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างและหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ที่มีคนจำนวนมาก เพียงเท่านี้เขาก็สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติอย่างเช่นบุคคลทั่วไป
อยากขอบคุณทีมแพทย์ทุกคนเลยครับที่เหนื่อยกับเรามาตลอด 14 วันนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับสู้ๆต่อไปนะครับ อยากให้กำลังใจทุกคนครับ
ครับวันนี้ก็คงเป็นวันที่เรามีความภาคภูมิใจและดีใจนะครับ เนื่องจากจะมีผู้ป่วยบางท่านจะออกจากโรงพยาบาลสนามของเราในวันนี้นะครับ ก็โรงพยาบาลสนามมช.นี่ก็คงเปิดได้ประมาณสักอาทิตย์กว่า รับคนไข้ถึง 300 กว่าคน และเริ่มมีผู้ป่วยจะดิสชาร์จในวันนี้ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะบุคลากรทุกคนนะฮะของคณะแพทยศาสตร์ โดยเฉพาะแพทย์พยาบาลและบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะฮะก็วันนี้ก็คงเป็นวันที่เราประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง เราพร้อมจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันครับ